สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาชวนเพื่อนๆทำสมูทตี้มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ เป็นสมูทตี้เนื้อเนียนๆนุ่มๆหอมๆมะม่วงนะคะ หวานเย็นชื่นใจหวานกำลังดีค่ะ จะทำกินหรือทำขายก็ได้นะคะ จิ๊บทำขายที่ร้านค่ะ ค่ะเราไปดูวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีมะม่วงน้ำดอกไม้น้ำเชื่อมแล้วก็ไซรัปมะม่วงแล้วก็น้ำอุ่นน้ำแข็งนะคะ ซึ่งมะม่วงจิ๊บก็ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ ใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้ค่ะ ใช้ สองร้อย กรัมนะคะ เอาใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ ใส่น้ำเชื่อม สามสิบมิลลิลิตร น้ำเชื่อมนี่ก็คือน้ำตาล หนึ่งส่วน แล้วก็น้ำ หนึ่งส่วนนะคะ เอาไปเคี่ยวค่ะ แล้วก็ใส่ไซรัปมะม่วง สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ น้ำอุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยนะคะ แล้วจิ๊บก็จะปั่นมะม่วงกับน้ำอุ่น แล้วก็ไซรัปมะม่วง น้ำเชื่อมให้เข้ากันก่อนนะคะ ให้ละเอียดดีก่อนค่ะ แล้วค่อยใส่น้ำแข็งตามลงไปนะคะ จิ๊บจะใส่น้ำแข็งหลอดเล็ก หนึ่งแก้วครึ่งนะคะ เป็นแก้ว ยี่สิบ ออนซ์ค่ะ ถ้าเป็นน้ำแข็งบดละเอียดเนี่ยใส่ หนึ่งแก้วพูนๆนะคะ จิ๊บก็จะใส่ผงปั่นสมูทตี้ลงไปด้วยนะคะ ผงปั่นสมูทตี้ก็จะช่วยให้สมูทตี้ของเราละลายช้าลงค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนมากเลยนะคะ เขาจะละลายเร็วมากเลย ต่อไปก็ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ นี่จิ๊บก็จะปั่นแบบนี้นะคะ เครื่องปั่นเขาก็จะแบบปั่นได้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะยกโถลงมาคว่ำแบบนี้ เขาก็จะไม่ไหลลงมานะคะ ถ้าเป็นสมูทตี้ เราจะต้องใช้ช้อนอะไรตักลงมาค่ะ ต่อไปก็เอาใส่แก้วเลยค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรแก้ว ยี่สิบ ออนซ์ถึง ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ก็ตักใส่แก้วแบบนี้เลยค่ะ คือทำง่ายมากๆเลยนะคะ วัตถุดิบก็ไม่กี่อย่างเองค่ะ สามารถทำกินทำขายได้เลยนะคะ ใครชอบมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ เก็บไว้ทำสมูทตี้นี่อร่อยมากๆเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ หอมเย็นชื่นใจมากๆเลยนะคะ กินแล้วสดชื่นมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ